สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอเครื่องประทับตานูนไฟฟ้ารุ่น Professional ครับ เครื่องรุ่นนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องทั้งวันโดยไม่ต้องหยุดพักครับ คุณภาพที่ได้ก็คมชัด สาม มิติ คุ้มค่ากับราคามากๆ ส่วนการใช้งานนั้นแสนง่ายครับ โดยวันนี้ผมจะมีผู้ช่วยตัวน้อยมาช่วยสาธิตให้ดูนะครับ เริ่มต้นเราจะทำการเสียบปลั๊ก power เข้ากับเต้ารับ จากนั้นผู้ช่วยตัวน้อยจะเปิดสวิตช์เต้ารับ เปิดสวิตช์ power ของเครื่อง นำกระดาษที่ได้สอดเข้าไป โดยขั้นแรกเราจะสาธิตการปั๊มไปบนรูปนะครับ จากนั้นเรากดปุ่มสีเงิน เบาๆ จะมีไฟสถานะการทำงานติดขึ้น เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนะครับ ให้ผู้ช่วยตัวน้อยลองอีกรอบนึง อ่ะ ลองกดปุ่มอีกรอบครับ กดสวิตช์เบาๆ เราก็จะได้งานที่ออกมานะครับ เราจะมาดูผลงานกันนะครับ กระดาษที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เป็นกระดาษแกรม สองร้อยหกสิบ แกรมนะครับ เราจะโชว์การประทับตาไปบนรูปและประทับตาบนกระดาษธรรมดาครับ หากทุกท่านมีข้อความหรือข้อมูลสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ติดตามรายละเอียดที่หน้าจอได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ